พี่ หนูอยากกิน ปลาทับทิมทอดน้ำปลา
โอเคได้รอแป๊บ ขั้นตอนแรกเราก็มาแล่เนื้อปลาทับทิมกันก่อน แล่เอาเนื้อออก แล่ไปก็เสียวนิ้วหายไปนะจ๊ะ เสร็จแล้วหั่นเอาเนื้อออก จากนั้น หั่นเป็นท่อนๆ แล้วก็มาหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมชิ้นเล็กๆ หั่นไปเลย หั่นอีก ขั้นตอนต่อไปโรยแป้งทอดกรอบลงไปในเนื้อปลา จากนั้นขยำให้แป้งเข้าเนื้อปลา ใส่ปลาลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆได้เลย ทอดปลาต่อไป ให้เนื้อปลาเหลืองกรอบ จนสุก พอปลาสุกแล้ว เราก็มาเอาเนื้อปลาไปพักให้สะเด็ดน้ำมัน หลังจากนั้นราดด้วยซีอิ๊วขาว หลังจากนั้นนำตัวปลาที่เลาะเนื้อออกจากก้างทอดให้เหลืองกรอบกันเลยจ้า หลังจากทอดด้านล่างเหลืองกรอบแล้วเราก็มากลับด้านกันเลย ทอดจนสุก อ่า พอสุกแล้วเตรียมเสิร์ฟใส่จานนะคะ วางตัวปลาลงไป เสร็จแล้วนำเนื้อปลาที่ทอดจนเหลืองกรอบอร่อย วางบนตัวปลาเลย อ่า ต่อไปแล้วมาดูวิธีการทำ เตรียม มะม่วงโดยการล้างมะม่วงให้เอี่ยมนะจ๊ะ ล้างเสร็จแล้วสับจ้า สับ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  สับไป พอสับเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆแล้วเราก็เอามาหั่นออกนะจ๊ะ ให้ เป็นมะม่วงซอย แครอทซอยจ้า หั่นแครอทซอย ต่อไปหอมแดงนะจ๊ะ หอมแดงซอย ซอยไป มะเขือเทศ ผ่าครึ่งแล้วก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าตามในรูปเลยนะจ๊ะ อ้าว หอมผักชีจ้า หั่นหอมผักชี พริกขี้หนู พอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วปรุงน้ำยำโดยใส่น้ำต้มสุกก่อนเสร็จแล้วใส่น้ำมะนาวลงไป ใส่น้ำปลาเคล็ดลับนะจ๊ะ ใส่น้ำปลากับน้ำมะนาวสัดส่วนในเท่าๆกันนะจ๊ะ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลจ้า น้ำตาลเสร็จแล้วใส่ผงปรุงรสจ้า คนให้น้ำตาลละลายดีแล้วเตรียมตัวใส่ผักผลไม้มะม่วง อ่า หอมหัว หอมแดง แครอทนะ แล้วก็พริกขี้หนูซอย มะเขือเทศ ใส่อันนี้แล้วแต่ใครชอบมากชอบน้อย เสร็จแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วน้ำยำ
ขอบคุณนะคะ หนูกินแล้วนะ เอานี่ เอานี่ดีกว่า นี่ร้อน